ขยับเข้าหาเลยครับลิซ่าครับ นี่ไม่ใช่นักร้องนะครับนักมวยนะครับลิซ่าคนนี้
และที่สำคัญนะครับวงในนี่แกร่งมากๆครับมาจากการเรียนกับมานะศักดิ์สอเพลินจิตได้แหละครับ
แต่แสนงามกลัวซะที่ไหนครับ ลากมาครับแหมจะตีคุณน้าให้ดูครับ อ้าวหลุดครับเจอหมัดของแสนงามเข้ามาล็อกวงในหมุนไปหมุนมาหาจังหวะครับ
โอ้ไล่แขนอยู่ครับดูลิซ่าแกไล่แขนครับ ป้ายป้ายยังตีไม่ได้แสนงามยังถือว่าทำได้ดีอยู่ครับ
ยิ้มให้ครับ
โอ้ด
หนึ่งสองเต็มหนี้า
อ้าวต้องระวังครับแสนงาม
โอ้ก็พยายามหาเหลี่ยมหามุมครับแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ เล็กกว่าเห็นได้ชัดเลยครับแสนงาม โอ้ล็อกทีกอดทีนี้ไม่ปล่อยเลยครับหันข้างให้ครับลิซ่าทำอะไรไม่ได้
โอ้ดู โอ้ดูแกป้ายหน้าครับบังมิดเลยครับแสนงามต้องตั้งกำแพงขวางครับ อ้าวยังมีแข้งซ้ายอยู่ครับ โอ้นี่น้ำหนักเท่ากันนะครับเนี่ย
โอ้สู้เหลือเกินครับแสนงามครับตัวเล็กกว่าแต่ว่า ออกอาวุธใส่ลิซ่าตลอด
อ้าว มีแผลหรือเปล่าครับแสนงาม
อ้าวป้ายหน้าครับป้ายหน้าป้ายหน้ายังตีไม่ได้ครับ
โอ้คอนี่ครับแทบเคล็ดนะครับแสนงาม โอ้ลิซ่านี่โชว์พลังเลยครับ
วงในครับต่างคนต่างตีครับ ต่างคนต่างชิงความได้เปรียบ เก๋าด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ลิซ่ามาขยับเตะซ้าย แม่แสนงามก็พยายามจะชวนทะเลาะวงในครับ หารู้ไหมนั่นคือของชอบของลิซ่าเลย อ้าวเตะหลุดครับดีว่าลิซ่ายังไม่มา แม่เข่าเน้นๆครับลิซ่าครับเริ่มจะเน้นเลยครับ
โอ้เริ่มโอ้ย
โอ้แตกครับแตกแล้วบริเวณคิ้วขวาแสนงาม
โอ้โหยังไงครับแสนงามครับ โอ้เริ่มโชว์ความแกร่งครับลิซ่าโอ้มีปากศอกครับ โอ้เลือดไหลเข้าตาเลยครับแสนงามบริเวณเหนือตาขวาครับคิ้วขวามีแผลแตกครับ โอ้ดูลิซ่าแกครับ
โอ้จังหวะเตะหลุดนี่แหละครับอันตรายครับแสนงาม
โอ้หลุดอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
ดึงจังหวะนิดเดียวครับลิซ่า
โอ้แล้วก็ต่อยไปยิ้มไปครับขู่นะครับเป็นหลักจิตวิทยาครับลิซ่า
แหมยิ้มสยองแล้วครับ
โดนมาซ้ายก็ส่ายหน้าครับ โอ้
โอ้โห
เนี่ยครับโดนอีกแล้วครับซ้ายของแสนงาม
ลากมาวงใน
โอ้ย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  ต้องระวังครับแสนงาม
มาอยู่วงนอกมาครับโอ้วงนอกก็โดนสิครับยาวกว่าอยู่แล้วครับแข้งของลิซ่าเอาเข้าไปเจอศอกอีก ต้องระวังนะครับตัวเองนี่มีแผลอยู่แล้วครับ เข้ามาเจอซ้ายครับยาวๆโอ้วันนี้ซ้ายผ่านตลอดครับลิซ่าครับ อยู่วงนอกนี่ยังเข้าไม่ติดเลยนะครับแสนงาม เนี่ยมันจังหวะขาดขาดเกินเกินหมดเลย เอาหลุดครับโอ้ยได้บัดขวา
อ้าวโดนครับอาแล้วครับแสนงามดึงจังหวะดีๆครับโอกาสมีอยู่ครับ
แม่เล่นเข่าอ่อนเลยครับเมื่อสักครู่ มันช่วงแค่แวบเดียวเลยครับ
หมัดมวยครับ ฉวยโอกาสได้ดีกว่านี้ก็มีโอกาส เนี่ยครับ วนออก วงในนี่หนีไม่ออกครับแสนงาม โอ้แข็งแรงจริงๆครับลิซ่าครับ โอ้โดนแข้งซ้ายเข้าไปอีก โอ้ดูครับโดนหมัดก็ส่ายหน้าบอกไม่เท่าไหร่น้อง
มีผลหรือเปล่าครับจิตวิทยาแบบนี้ แต่แสนงามก็ดูก็ไม่สนใจเท่าไหร่เลยครับ
โอ้ยครับโดนอีกแล้วแสนงาม โอ้แข้งแรกกัน
ค่อยๆขยับเดินเข้ามาครับลิซ่าครับ
ได้สองหมัดครับแสนงามโอ
โอ้เข้ามาเจอแข้ง้ซ้าย
ย สองหมัดนี่หาได้ไหมอีกหมัดหนึ่งครับ ยังมีโอกาสครับแสนงามดักแม่นๆครับ
แต่ก็เก็บเกี่ยวมาแล้วครับทีละหมัด อ้าวได้หมัดซ้ายครับโอ้โห
นี่แหละครับ
แต่ยังไงครับ ลิซ่า แม่แต่กว่าจะเข้าถึงตัวเลยครับก็ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปเลยครับ คันเร่งเลยครับ
โอ้โห แต่ละแข้งนี่โอ้โหนี่ผู้หญิงเตะนะ
ออกอาวุธไม่มีหยุดจริงๆครับ โอ้โหเข้ามาเจอแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายแลกหมัดซ้าย ตามเข้าไปป้ายหน้าตี
อ่ะ อ่ะดีครับชุดนี้ดีครับแสนงาม
โอ้โหดูครับทีมเชียร์ก็ลุ้นกันเลยครับข้างล่างครับ
โอ้โอกาสยังมีอยู่เลยครับ
ต้องบิดให้ผ่านบิดแซงให้ได้ครับ
ขอแม่นๆกว่านี้หน่อยครับแสนงาม บล็อกได้ครับอ่ะลิซ่าตีไม่ได้ครับ หวดแข้งซ้ายเตะหลุดแล้วครับลิซ่า
แหมหนึ่งสองเข้าหน้าครับโอ้โหแต่ว่าโดนแข้งซ้ายกระเด็นออกมา แหมขยันจริงๆครับ ป้ายหน้าไว้โอ้โห
โอ้ย <laughs> แข็งแรงมากครับ สาวอังกฤษที่โอ้โหไม่น่าเชื่อวัยสามสิบเอ็ดปีครับ
โอ้ล็อกคอมาตีเลยครับเอาบิดมาโอ้โห
อ้าวดีครับโอ้ยกระชากเห็นเห็น
โอ้ตัวเล็กบิดตัวใหญ่ครับ โอ้แสดงว่าแรงยังมีครับแสนงาม เพราะฉะนั้นอีกครึ่งยกหลังที่เหลือเอาได้แข้งขวาไปแข้งหนึ่ง
อ่าโดนซ้ายคืนเหมือนกันครับ โอ้แข้งซ้ายหน้านี่ ออกดีจริงๆครับลิซ่า
โอ้ลิซ่าเองก็ไม่หยุดนะครับออกแข้งโต้ตลอด มองไปที่มุมเล็กน้อยครับลิซ่า
ได้สัญญาณอะไรมาครับ อ๋อน่าจะให้เดินต่อครับ
ชิงออกขวาก่อนได้หมัดขวาครับ
อ้าวโดนหมัด โอ้
อ่าได้คนละแข้ง
ย
วงในครับวงในอื้อหือแล้วโดนบิดครับ
โอ้แสนงามก็ป้ายหน้าได้เหมือนกันนะครับ อ่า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 โอ้ย แค่ออกมาครับกรรมการนะรอว่ากันต่อ
ก็โบกให้เดินกันทั้งคู่เลยครับทั้งแดงทั้งน้ำเงิน ล็อกมาครับตีได้ไหมโอ้โหแล้วดูลิซ่าครับเก่าเหลือเกินครับป้ายหน้า
โอ้เหลี่ยมนี้กลายเป็นลิซ่าได้เปรียบโอ้โหชูมือหรามั่นใจครับเอาแสนงามไม่สนหวดแข้งเข้าใส่ครับ
โอ้เวลายังพอมีครับครึ่งนาทีโอ้ยโดนเกี่ยวขาล้มลงไป
อ้าว
นั่งทับอีกแล้วโอ้โห้
โอ้โหโอ ย
แม่แกเอาทุกอย่างเลยครับลิซ่า
โอ้ตอนเล็กตอนน้อยเอาหมดครับชั่วโมงนี้ครับ
ออกมาผ่อนเลยครับ
โอ้โหแข้งซ้ายยังมีอยู่ครับ
โอ้ดูครับสยายปีกแต่หัววันเลยครับลิซ่าไบเล่
แกมั่นใจแล้วล่ะครับอ๋อหมัดยังมีอยู่แสนงามโอ้โห โอ้แล้วก็เป็นสาวจากผู้ดีอังกฤษครับแดนผู้ดีอังกฤษครับลิซ่าเบียเล่ครับโอ้โหแซงเข้าป้ายครับเฉือนเอาชนะคะแนนไปแบบสุดมันเลยครับคู่นี้ครับ